โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP เอฟ เอฟ และวันนี้นะครับเราอยู่กับเว็บไซต์หาเงินออนไลน์อีกแล้วนะครับคนดูและวันนี้ เว็บไซต์ตัวนี้นะครับยังมีการอัปเดตกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับก็จะเป็นกิจกรรมเล่นครั้งแรกสมัครครั้งแรกรับไปเลยนะครับจำนวนสองร้อยหกสิบบาทแบบฟรีๆนะครับเป็นทุนฟรีให้ เราได้รับจากเว็บไซต์ตัวนี้นะครับและเว็บไซต์ตัวนี้นะครับสายฟรีสามารถเล่นได้นะครับคนดูแล้ววันนี้ผมจะมาทำการถอนจำนวนห้าร้อยแปดสิบบาทด้วยนะคนดูนะแต่ก่อนไปถอนก่อนที่จะไปรับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยและใครที่สนใจอยากเล่นนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์สมัครไว้ตรงใต้ description เพื่อทำการสมัครและเล่นไปพร้อมๆกันกับผมได้เลยโอเคครับหลังจากที่คนดูกดลิงก์เข้ามาแล้วนะครับมันก็จะเข้ามาอยู่ในหน้านี้นะครับให้คนดูทำการสมัครนะครับเพื่อทำการรับสองร้อยหกสิบบาทแบบฟรีๆนะครับวิธีการสมัครอันแรกนะครับก็จะเป็นการใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ตัวอย่างเบอร์โทรศัพท์คนดูนะครับศูนย์ เก้า แปด หนึ่งอะไรอย่างเนี้ยนะครับเห็นป่ะ คนดูก็ไม่ต้องใส่เลขศูนย์ด้านหน้านะครับหรืออยากใส่ก็ได้นะคนดูนะแต่ผมไม่ใส่เนาะหลังจากที่ใส่เบอร์โทรศัพท์เสร็จนะครับถัดมาก็จะเป็นใส่รหัสผ่านนะครับคนดูรหัสผ่านเนี่ยตั้ง ตามผมก็ได้นะคนดูนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอย่างเนี้ยแล้วถัดมาจะเป็นรหัสโค้ดนะครับรหัสโค้ดตรงนี้ถ้าใครที่กดลิงก์แล้วมันจะขึ้นให้อัตโนมัติถ้าใครไม่มีก็ใส่ตามหน้าจอผมได้เลยนะครับแล้วก็กดคลิก เพื่อดำเนินการตรวจสอบโดย เครื่องจักรปุ๊บนะครับมันก็จะอยู่ในระหว่างการตรวจสอบหลังจากนั้นเรากดลงทะเบียนได้เลยครับปุ๊บเข้ามาอยู่ในหน้าแรกนะครับมันก็จะประมาณนี้นะครับเป็นเว็บไซต์ที่เช่าแผง พวกเครื่องจักรนะครับพวกรถไฟฟ้านะครับเพื่อทำการรับคอมมิชชั่นนะครับเข้ามาอยู่ในหน้าแรกให้เขาดูกดเข้าไปตรงบัญชีเลยครับปุ๊บ เห็นปะเขาดูเราจะได้สองร้อยหกสิบบาทแบบฟรีๆนะครับสองร้อยหกสิบบาทตรงนี้แป๊บเดียวครับเขาดูแค่สมัครนะครับรับไปเลยสองร้อยหกสิบบาทเห็นปะแต่ว่าสองร้อยหกสิบบาทเนี่ยมันไม่สามารถถอนได้นะครับเขาดูมันคือทุนให้เราเอาไปลงทุนเราลงทุนเราได้กำไรเราค่อยมาถอนนะครับเขาดูด้านล่างจะมีสี่แถบอยู่ด้านล่างนะคนดูนะแถบแรกก็จะเป็นหน้าแรกนะครับ หน้าแรกเนี่ยให้คนดูมาดูตรงนี้นะครับข้อตกลงผู้ใช้ตรงนี้ปุ๊บ มันจะมีข้อมูลให้คนดูมาอ่านได้นะครับเป็นบริษัทโครงการพื้นฐานด้านรถยนต์ไฟฟ้าของอเมริกาที่ตั้งอยู่ในเมืองแคมเบรนรัฐแคลิฟอร์เนียเห็นปะ ดำเนินสิบสี่ประเทศและทำให้เทคโนโลยีในนั้นประวัติดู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 อันนี้คือประเทศไทยครับกรมพัฒนาธุรกิจสินค้าใบสำคัญแสดงจดทะเบียนห้างหุ้นส่วนบริษัทนี่ไง นี่คือใบจดทะเบียนหนังสือรับรองจากประเทศไทยเลยนะเนี่ยใช่ปะอันนี้คือประเทศอะไร ประเทศไทยเนี่ยเห็นปะ ยืนยันอย่างเท่ถูกกฎหมายครับดูบริษัทเขาโคตรใหญ่โคตรเท่ดูจ้าบจัด อืม แล้วเข้ามาอยู่ในหน้านี้นะครับมันก็จะมีสำหรับสายลงทุนเนาะให้ลงทุนนะครับเป็นการเช่า เช่าพวกนี้นะครับ แล้วเราก็จะได้คอมมิชชั่นตัวอย่างนะครับ ลงทุนไป สามพัน บาทนะครับ ได้กำไรวันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ รวมทั้งหมดจะได้ สี่พันห้าร้อย มีเวลาแค่ สาม วัน เห็นปะแล้วก็ถัดมาก็จะเป็น สามพันแปดร้อย บาทนะครับ ได้รายวันวันละ ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท มีเวลา สิบ วันเราจะได้ทั้งหมด ห้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ อันนี้คือต้องรอให้ สิบ วันถึงจะถอนได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้คือถอนได้ทุกวันครับ ก็คือลงทุนไป สองพัน บาท ได้รายได้รายวันวันละ ร้อย บาท รายได้รวม สามพัน บาทนะครับ มีเวลา สามสิบ วันนะครับ เราจะถอนได้ทุกวันนะครับ มันจะมีให้ตรงนี้ครับ เห็นปะถอนได้ทุกวัน ถ้าตัวไหนไม่มีมันก็ต้องรอให้ครบ สามสิบ วันถึงจะถอนได้ ลงทุนขั้นต่ำหนึ่งร้อย หนึ่ง หนึ่งร้อย บาทนะเมื่อก่อน แต่ตอนนี้นะครับมันมีแต่ฟังก์ชัน หนึ่งพัน บาทนะครับ ลงทุนขั้นต่ำ เมื่อก่อนตอนเล่นแรกๆอ่ะ ลงทุนขั้นต่ำแค่หนึ่งร้อยบาทอะคนดู แต่ตอนนี้มันเพิ่มขึ้นมา หนึ่งพัน บาทนะครับคนดู อันนี้คือบัญชีที่ผมสมัครมาให้คนดูดูเนาะ ถ้าใครอยากเติมเงินก็กดเข้าไปตรงคำว่าเติมได้เลยครับปึ๊บ เติมขั้นต่ำแค่หนึ่งร้อยบาทครับ เว็บไซต์ตัวนี้ถ้าเราอยากเติมเราก็ใส่ยอดไปเลยหนึ่งร้อยบาทปึ๊บนะครับ แล้วก็ถัดมาก็กดขั้นตอนต่อไป มันก็จะเด้งเข้ามาอยู่ในหน้านี้ให้เราทำการสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เพื่อทำการชำระเงิน หรือว่าเติมเข้าบัญชีของเราอัตโนมัติ มันจะมีเวลาให้ เก้า นาทีตรงนี้เห็นปะถ้าหมดเวลาตรงนี้ไม่ต้องสแกนนะครับคุณดู หลังจากสแกนปุ๊บนะครับชำระเสร็จไม่ถึง สอง นาทีครับ เงินก็ได้เข้าบัญชีเราเลยแป๊บเดียวนะครับ มันทำรายการให้แป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมยังไม่เติมนะคนดูเนาะ และใครที่เข้ามาครั้งแรกนะครับ ก็ยังมีการจับสลากตรงนี้นะครับคนดูเห็นปะด้านล่างตรงนี้ปุ๊บจับสลากรางวัลนะครับ มันจะมีให้หนึ่งอันนะครับหนึ่งอันหนึ่งอันตรงนี้ มันจะให้เราสุ่มนะครับ เป็นวงล้อสุ่มเสี่ยงโชคนะครับ มี iPhone สิบสาม รางวัล แปดร้อยแปดสิบแปด บาท อิฐทอง หนึ่งร้อย กรัม ตั้งหู แล้วก็รับรางวัลเงินสด iPad Pro นะครับ รับรางวัลเงินสด แล้วก็สร้อยทอง อ่ะ เดี๋ยวผมลองหมุนให้คนดูดูเนาะ กดเข้าไปตรงกลางนี่เลยปุ๊บ มาลุ้นกันว่ามันจะออกอะไรครับ อุ้ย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 สิบสาม Pro Max ไหม เชี่ย ได้รับเงินครับคนดู ได้รับเงินเราได้กี่บาทวะ ตอนแรกเรามีสองร้อยเท่าไหร่ สองร้อยหกสิบใช่ปะ ได้มาสิบบาทครับคนดู ก็เป็นสองร้อยเจ็ดสิบ เห็นปะ ถ้าอยากถอนนะครับ เว็บไซต์ตัวนี้ถอนขั้นต่ำสามร้อยบาทนะครับ เข้ามาในหน้าถอนมันจะให้ตั้งกระเป๋านะครับ ก็คือใส่รหัสไปเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาใส่รหัสมั่วนะเมื่อกี้อะ <laughs> เมื่อกี้ผมใส่รหัสมั่วจำไม่ได้ว่ะ เอ้า เข้ามาก็ให้คนดูทำการเลือกกระเป๋าสตางค์ แล้วก็มาเพิ่มบัญชีกระเป๋าตรงนี้ มันก็จะมีธนาคารให้นะครับ เป็นธนาคารของไทยนะครับ มี เค มีกสิกร เอส ซี บี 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 แอล นะครับ แล้วก็กรุงศรีโอ้ยมีเยอะแยะมากมายของไทยล้วนๆครับ ถัดมาก็จะเป็นกรอกชื่อ ผู้ถือบัตรนะครับถัดมาก็จะเป็นหมายเลข บัญชีธนาคารเราแล้วก็กดไปนะครับคนดูแต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำการถอนบัญชีหลักของผมเนาะคนดูเนาะก็บัญชีหลักของผมนะครับก็มีเงินอยู่จำนวนห้า <laughs> ให้คนดูตอนแรกผมมีห้าร้อยแปดสิบบาทไม่ใช่หรอเชี่ยตอนนี้มีเก้าร้อยสามสิบบาท เห็นป่ะคนดูแป๊บเดียว แป๊บเดียวผมบอกคุณแค่นี้แหละนะครับผมอัดคลิปแป๊บเดียวเองนะครับยอดผมขึ้นมาแล้วตอนแรกคนดูน่าจะเห็นเนาะยอดเนี่ยผมน่าจะได้มาจากการลงทุนของเพื่อนหรือเปล่านะครับนี่ไงการลงทุนของเพื่อนจริงๆด้วยนะครับเพื่อนแนะนำนะครับเห็นปะเราแนะนำเพื่อนเราก็จะได้ยอดขึ้นเพิ่มขึ้นมานะครับเก้าร้อยสามสิบบาทเดี๋ยวผมจะทำการถอนเก้าร้อยสามสิบบาทเลยนะครับคนดูเพราะว่าผมได้มาแล้วนะครับคนดูก็กดเข้าไปตรงคำว่าถอนเลยนะครับปึ๊บนะครับ ก็เลือกกระเป๋าของเรานะครับกระเป๋าของเราเลือกนะครับ หลังจากเลือกเสร็จใส่จำนวนเลยนะครับเก้าร้อยสามสิบบาทเก้าร้อยสามสิบบาทปึ๊บนะครับกดเสร็จสิ้นนะครับแล้วก็ ทำการกดส่งเลยนะครับเวลาการถอนนะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับคนดูเวลา สิบโมงหาสองทุ่มก็กดไปเลยนะครับกดส่งไปเลยนะครับปึ๊บใส่รหัสของเราปึ๊บ หลังจากนั้นมันก็จะหักเลยนะครับปึ๊บยอดของเราก็จะเหลือศูนย์นะครับแล้วก็เราไปดูประวัติการถอนของเรานะครับประวัติการถอนของเราเก้าร้อยสองบาทนะครับคนดูมันจะหักค่าเปอร์เซ็นต์ค่าอะไรเมื่อกี้ที่เราถอนไปเก้าร้อยสามสิบบาทใช่ป่ะมันหัก สามเปอร์เซ็นต์ เหลือเก้าร้อยสองบาท เห็นป่ะคนดูผมได้มาแล้วแป๊บเดียวนะครับผมถอนเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามนาทีมันจะเข้าตอนไหนเดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันนะครับคนดูและประวัติการถอนของผมเยอะมากครับคนดูครั้งแรกหกร้อย ห้าร้อย ห้าร้อย หกร้อย ห้าร้อยแล้วก็สองร้อยแล้วก็เก้าร้อยเชี่ย ถอนโคตรเยอะเลยคนดูใครที่อยากลงทุนสามารถมาลงทุนได้นะคนดูนะเห็นปะ เมื่อกี้เขาน่าจะลงทุนตัวไหนวะโคตรเยอะเลยครับคนดู โอ้ยเห็นปะเขาเติมมาเราเราสมัครครั้งแรกได้สองร้อยหกสิบบาทแล้วเราก็มาเติมสักแปดร้อยนะครับคนดูเราก็ไปลงทุนไอ้ตัว หนึ่งพัน บาทนั่นแหละครับคนดูโอเคใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ไปดูไปดูบันทึกนะครับกระเป๋าของสันแล้วกันเนาะนี่คือรายรับรายจ่ายของผมเลยครับคนดูเยอะมาก เห็นปะอาจจะเลื่อนเร็วหน่อยใครตาลายก็ขอโทษนะครับโอเคคนดูใครที่ชอบคลิปวิดีโอแนวนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปวิดีโอใหม่สวัสดีครับ